สบายดีสบายดีพี่น้องพบกับช่องสาวหนิงบ้านนายามค่ำเด้อค่ะ มื้อนี้น้องสาวเพิ่นตึกปลานิลมาแต่นาเนาะเพิ่นได้ปลานิลน้อยๆเองดอกเพิ่นบ่ได้ตัวใหญ่ เย็นนี้ก็สิมาเก็บเอามะเขือเด้อค่ะไปเนียนใส่เนาะมะเขือปลูกไว้หลังบ้านนี่แหละ แต่หมากอ่อนโตนอ่อนโตนนี่เด้อพี่น้อง ปาดหมูแดงไฟ เห็นบ่พี่น้อง มะเขือ ได้หมากใหญ่มัน ดึง เก็บเอาก่อน พูนอยู่พูนกกหนึ่งพี่น้องจ้า อันนี้ผักหอมเสริมเนาะมันมืดแล้วเนาะพี่น้อง มันก็สิเห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะ กกนี่เพิ่นนอนอยู่ หมากเพิ่น อยู่นี่อยู่นี่มีหมากหลายค่ะ นี่เด้อ เก็บแล้วก็สิไปเนียนสู่กันกินแลงเนาะพี่น้อง พอแล้วมั้งนี่ นี่เด้อ 2 4 6 8 9หมาก พอแล้วปะเนี่ย เมื่อก่อน หลังจากที่เก็บบักเขือเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ มาข้างหม้อไว้เนาะไผ่หักดำๆพี่น้องมัน ไผ่ยังบ่ได้ติดโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ยังนะ
เฮ้ยไผ่เฮานะยานบ่ ไปเด้อ
จักน้อยจักหน่อย
มะขาม
จักหน่อย
ใส่มะขามปลานิลนะพี่น้องสี่ตัวนี่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกินจ้าพี่น้องเอ้ยตึกแฮมากก็ได้เท่านี้หนึ่ง เดี๋ยวบักเขือเฮาปลูกเองอยู่หลังบ้านบักพริกก็ปลูกเองจ้า อันนี้หอมเสริมเด้อค่ะเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อข้าวแลงเนี่ยมะเขือเด้อค่ะ โอ้ยอย่าบายลูก พี่น้องหม้อก็เริ่มเสียนผดๆแล้วเนาะเปลี่ยนมาใส่หม้อไฟฟ้าเนาะพี่น้องหม้ออันนั้นไฟมันยังบ่ทันจ่าย ตึ๊บ หม้อตัวนั้นเอ้ย ใส่อัน บักเขือลงไปก่อนนะพี่น้องปลาใส่น้ำลังเด้อค่ะใส่พริกลงไปน้ำเนาะ ใส่ส้มมะขามเด้อค่ะ
แม่บัดนอนไม่ใส่สองตัวนอนด่ะ
เออลูกเออ ลูกกระสุนพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อลูกก็วุ่นวาย อันนี้ยายนิ้งหนึ่งเสือดำเด้อพี่น้อง ยายนิ้งตกเปนี่เด้อเสือดำได้นี่ดำดำ หนึ่งให้มันฮ้อนแล้วก็มานั่งเนาะพี่น้องยายนิ้งอันเปพาลงยังเจ็บก้นอยู่ บ่เซาไปไล่งัวแล่นบาดเจ็บพี่น้อง ก็เลยสิมานึ่งห่ม ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าว่าให้นึ่งใส่ดำห่มเนาะ ลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยใส่ปลา โอ๊ย ไผเฮ็ดหยังตื่นเด้ เดี๋ยวค่อยใส่ปลาทีหลัง หม้อผดเลยพี่น้อง เอาปลาลงเฮ้ย มะเขือคือสิอันนั้นเลย ชอบเบิ่งปลาดิ้น บ่ดิ้นดอกเฮ้ย กูเห็นมันสนิท
สิดิ้นจังใด ปลาตาย เอาไปให้แม่อาบน้ำมันจะเปียก
เอาปลาแดกมาใส่เฮ้ย ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ย เหลื่อมตาเนาะ มันก็บ่ ภาพบ่ชัดปานใดเด้อ มันมืดเด้อ กลางคืนเด้อ ไปมือน้อยนะ โอ้ย อย่าเมาแอ้แม่ ปลาแดกถ้าไปอยู่ลึกลับแท้พุ้นน่ะ ยังเอาปลาแดกพุ้น วาดปลาแดกเพิ่น
<laughs>
นี่เฮ้ย เอาถ้วยไปนำเฮ้ย ไปโต่ง อย่าน้ำมันย้อยใส่เฮือน นี่ นี่ถ้วยนี่ นี่ถ้วยปลานี่เฮ้ย มันจังคาว ตักใส่หั่นแหละจ้ะ เอาใส่จักสองจอง
ไข่จ้า
ใส่จองหนึ่งเฮ้ย อ้อ หม้อหนึ่งห่มตูดยานิงฮ้อนเลย
มันเปื่อยแล้วมะเขือ
เปื่อยบ่เฮ้ย ไผสิบ่สอดกูบ่
โอ้ย มันสด
เอามาเสิร์ฟเบิ่งดูหา จักกะเปื่อยโพด หยาบเนาะ
อย่ามันเปื่อย
สุกแล้วพี่น้อง เฮาก็เซอะขึ้นมาบัดนี้ ขึ้นมาเนียนเนาะ มาเอาก้างปลาออก ปลาก็จะ โอ้ย
ตัวน้อยๆ พอได้มีความนัวเล็กน้อย <laughs> พอได้มีอันรสชาติ บ่มีปลาอยู่นำเฮ้ย
นะเฮ้ย นี่ เอาก้างมันออกแล้วเฮาก็ตำๆ แล้วก็ตำใส่กับมะเขือเนาะพี่น้อง เอามะเขือใส่ก่อนเนาะพี่น้อง เอาก้างปลาออกมา มือก็ใหญ่ๆ จนบ่เห็นครกเห็นสาก มันโตน้อยพี่น้องเอ้ย ยากๆ มื้อนี้ พออยากตำใส่เบิดก้าง เพราะว่าอึดแนวกินแท้
ฟ้าฮ้อนเด้
กินมื้อเช้าพัดยังตอนเพล กินตอนเพลพัดยังมื้อแลง โอ้ย บ่กินผัดอยาก
บ่กินผัดท้องว่าง
บ่กินผัดอยาก บ่กินแล้วบ่อิ่ม ผัดบ่อยาก อยากแล้วก็บ่กิน กินแล้วก็บ่อยาก แม่นบ่ อ่ะ เฮาก็เอาก้างปลาออกเนาะพี่น้อง แล้วก็สิตำเนี่ย ป่นแล้วพี่น้อง เออ เนียนเนาะ เนียนมะเขือ เขามาเบิ่งใกล้ๆ ก็บ่เห็นพี่น้อง มืด บังอีก โอ้ย ผู้ถ่ายก็ใหญ่โพด บังเบิดที่ ปรุง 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 ใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวหลายๆ ใส่บักพริกขั่วเจ้าค่ะ เด้ มึงอยากใส่มึงก็ใส่น้ำในถ้วยนะจักหน่อย น้ำปลาแดกเลยเฮ้ย
ใส่สีเผ็ดๆ มันจั่งแสบท้อง
มึงบ่ได้ใส่บักพริกดิบบ่
ใส่อยู่ บ่ พริกอันนี้บ่เผ็ด
ใส่แป้งนัวค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใกล้สิแล้วแล้วเด้อค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเพิ่น
จ้า เพิ่นว่าเขาเอิ้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย ท้าวอันหนึ่งเพิ่นอาบน้ำ เพิ่นแป๊บหนึ่งเพิ่นว่า ท้าวเจม
ซอยผักหอมให้แหน่
ซอยหอมให้นะคอน ซอยลงโลดจวดจวดจวด ให้ได้หอมทางหลังนะ
ก้าง
ใส่ลงเฮ้ยก้างกะ ไผคอตีบกับค่าคอ
เอาหอมมา
ซีมมึงดู จาง ใส่แล้วน้ำอันนี้นะ
ใส่เบิดหั่นแหละ
เป็นน้ำโพดบ่จ๊ะ เนียนบ้าอิหยังจะเป็นป่น
บ่เลยนะ
บ่ ซีมดู เอาใส่น้ำปลา
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว มีแต่ใส่ผักหอมลง
ผ่าผักหอมพี่น้อง ใส่หอมบัดนี้ หอมเสริมปลูกเอง หดปุ๋ยหลายๆ พี่น้อง งาม บ่ได้ปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวเขาก็ยังงามเนาะ คนกินก็คือสิงามแหละ ไปบาดนี้ กินกันเลยค่ะ กินเนียนเด้อค่ะเด้อ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน มีเนียนมะเขือ ช่วงงูเด้อค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ฝากซ่องให้เด้อพี่น้องเด้อ ซ่องบ่าวคอนสวรรค์นี่ ลาวก็มีซ่องคือกันผู้นี้นะ
บ่าวคอนสวรรค์คนฟันไก่
เออ ฝากให้เพิ่น น้องเขย น้องเขยข่อยเอง ยายนิ้งน่ะโหลดเฮินพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องเสาหล่า กินยาแอนตาซินเลยทางนี้
ว้า
หึ ขม ขมบักหรือไม่นะ ขมบักหรือไม่มันก็ขมหั่นแหละ อันนั้นเนี่ยมะเขือเนาะพี่น้อง
ปันปีกอัน
พ่อใหญ่ยังไปเที่ยวอยู่กลางบ้านยังบ่มา
ปันปีกแมงกะพรุน มะเขือ
กินสองคน ยายเด้งยายเด้งก็บ่กินพี่น้องเอ้ย
ลดหุ่น
คนงามเขาบ่กินข้าว เพื่อสิได้กินไปตึกมาแต่หน้าพูดได้นี่ได้ ปลากระตัวน้อยๆพอได้อันนั้นเนาะ พอได้อันยังก็เป็นยาพอได้มันแซ่บมันนัวจักหน่อยถ้ามีแต่บักเขือมันก็บ่แซ่บ
แย่มันจะแบบป้า
เป็นยากนะเนาะ
เป็นยัง จะไปใส่ละ
เป็นยาก มันยากหัว
มันก็แซ่บแล้วกินกับอันนี้นะ
กินกับ
เออกับป่นกับเนียนนะ เข้ากันได้ เฮ้ยไปใส่เบ็ดกบมาป่นเนี่ยเฮ้ยจักมื้อมันแดดนะเฒ่า ใส่หัวบัวเจ้านะ สละแล้วอยากหัวผักบัว
แซ่บ ว้าย
เข้าไปในซ่องนะ
สบายดีมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
พูนอย่าไปหาคอนสวรรค์มันบ่เห็น
โอ้ยคนสวรรค์ตัวบางใหญ่ อยากยับหาปานใด
สะบัดอยู่พายุมันวะ
เอา
สะบัดเนี้ยแท้พี่น้องอ้าวขอถอยหลัง
พี่น้องเด้อ
มานั่งเบิ่งซื่อ
ส่วงงูยังเนาะ
ตัวงัว
ๆตัวงู
ส่วงงูยังเนาะ
งูป่า
อย่า
งูตาแห่บ่
แม่น
งูตาแห่
งูป่า
งูป่าบ่
โตขาวๆเหลือง
งูป่าน่ะท้องเหลืองๆหลังดำ
แม่น
ท้องมันเหลืองบ่ บ่เป็นหยัง
ๆมันจะเป็นหยังก็กินได้เบิดนั่นแหละ
งูป่ามันแห้งแซ่บว่าแนวมัน
กินได้เบิด
แซ่บบ่ซิมึง
มามา เอิ้นพี่น้องแล้วบ่เนาะเอิ้นอีกก่อนผู้ขาเป็นอัลไซเมอร์มามากินข้าว
เออแล้ว
เอิ้นแล้วบ่
มานั่งเบิ่ง
ขนาดบ่กินพิซซ่าคาก็ยังว่าส่ำกกเสานี่ เริ่มสิงามแล้วพี่น้อง
ท่านละงามเลย อดสองมื้อ
อดหลายมื้อละได้ อดมาแต่ผู้แวบละได้ ใครก็ตะกี้ ตะกี้น่ะใส่ส่งอันนี้นั่น จักมันยังเป็นมันยังให้อายุอาญาว่ายากๆ คือว่า
ห้ามื้อก็แวบแล้ว
โอ้ย มันก็ค่อยแวบลง เฮาบ่ได้ขาดข้าวไปเลยเด้ ผู้ข้าก็กินไปแล้ว ตอนนั้นป่นแล้วนะ กินไปแล้วสี่คาบ
สิบ่กิน
เอ้า
ท้องนั่นน่ะ
ช่วงทำกับข้าวแล้วว่ายุ่งแล้วว่ามากินดอกแล้ว เฮ็ดแล้วบ่คือว่าเป็นตากินอยู่แล้วว่าย่อมาตั้งแล้วบ่คือเป็นตากินง่ายแล้ว ก็เลยลุกมาสั่นแรงซะ
มันปวดท้องบ่เลย
เพิ่นมาร่วมโต๊ะสภานำอันพี่อ้ายเพิ่น
ไปกินไก่แห้งแล้ว
ซูมเข้าไป ซิมมึงด้วยงูนะ
แปงแขว
โอ้ย
ข้านแปงอีก
บ่ได้แปงได้เต็งน่ะกินไปเลยได้
มันมึงมาคือแบบบ่ได้แปงแขวเลยเนาะ
แต่ว่าสิกินข้าวนะบ่แปงแขว ย่านมันบ่แซ่บ บัดกินแล้วพอลืมแปรงว่าไปนอนเสย แบบว่าบ่แม่นว่าแพงอันนั้นได้อพี่น้องบ่แม่นแพงขี้เขียวได้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเว้าบ่สุภาพ อันแบบเฮาไปแปรงฟันมาแล้วมันจางอะเด้ เฮาเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวแล้วมันบ่ได้ มันบ่ฮู้รสชาติพี่น้อง แล้วกินข้าวแลงยามมื้อแลง บ่แม่นยามเช้า ยามเช้านะยายหนิงก็แปรงอยู่ ยามมื้อแลงน่ะกินแล้วจั่งแปรงบางเทื่อนะ กินแล้วจั่งแปรง แบบเฮามาซีมกับข้าวแล้วมันมีแต่จางแล้วมันเค็มพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ล่ะ
คักหลาย คักคักคัก แบบคือกับซั่วแลนเลยพี่น้องเอ้ย
ซั่วแลน
แบบซั่วแลนอ่อมแลนเลยนะพี่น้อง โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย
เสียใจที่ข้อยบ่เคยกินอ่อมแลน
แซ่บได้อ่อมแลนนะ มื้อน่ะไปตลาดกับอันมื้อวานนี่ไปตลาดกับนาตาลีนั่นแลนนะ เบิ่งอยู่หนึ่งไปตากระบะมันได้มัดคัดหลัง
ทำมึงเป็นตาย้าน
บ่ได้เป็นตาย้านได้
แลน
มันจะคือกับตัวเงินตัวทองเนาะ
เออ ตัวเงินตัวทองกูเห็นกูยังย้าน ย้านมันจะคือแขเบิ่งอยู่ใน
แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง
ถ้าว่าเจ้าคิดเห็นภาพเยี่ยมมากเลย
คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดตะไคร้ ฮะ ฝากกดซับสไครบ์
กดขี้ไคร้
กดไลค์ โอ้ย อิหยังเฮ้ยเขาเว้าได้
เหล้าบ่โทษแท้ ซับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ซับตะไคร้นะ เว้าแบบเก๋ๆ แหน่จักหน่อย
โอ้ย
อ้าว
กดซับสไครบ์
สับหัวจิงไคขุดหัวข่าให้แหน่เด้อ สั่นหมากกะโหลงให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อการแจ้งเตือน เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย จักเขาเจ้าเว้าแนวใดเว้าก็บ่ถืก